ก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้แอดจะมาสรุปมังงะล่าสุดตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup การแข่งขันคู่นี้จะมีบทสรุปอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้วการแข่งขันจบไปในเซตที่สองทีมสเปนพลิกเอาชนะไปได้ เจ็ดต่อห้า เกม แล้วก็ตัดมาที่เซตที่สาม เป็นเซตสุดท้าย เจมาได้เซิร์ฟลูกออกไปโจมตีสไนเปอร์ใส่คินทาโร่และริวจิ กลายเป็นเกมที่สเปน สี่ต่อสาม เกมในเซตที่สาม ผู้ชมในสนามก็พูดว่าไม่จริงน่าริวจิกับคินทาโร่ไม่สามารถต้านทานสไนเปอร์ได้อีกแล้วหรอเนี่ย แต่ไปที่เกมเสิร์ฟของที่ญี่ปุ่น คินทาโร่ได้เสิร์ฟลูกไป ลูกเสิร์ฟนั้นมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก กลายเป็น สี่สิบศูนย์ ผู้ชมสนามก็พูดว่าลูกเสิร์ฟนั่นเป็นลูกเสิร์ฟที่รุนแรงขนาดนั้น แถมยังแรงไม่ตกซะด้วยอาโตเบะเห็นสีหน้าของเรียวมะที่รู้สึกกังวล เลยถามเรียวมะว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเอดิเซน เรียวมะได้ตอบกลับไปว่าเปล่าหรอกครับ ผมแค่รู้สึกสงสัยว่าทำไมคินทาโร่ถึงได้อยู่ในสภาวะไร้มิตินานขนาดนี้น่ะ คิริฮาระถึงกับพูดว่าจริงสิใช่เลย สภาวะไร้มิติไม่ได้อยู่ตลอดไปนี่เรียวมะได้บอกว่าตอนที่ผมฝึกซ้อมกับคุณโทคุงาวะ ผมจะต้องกลับสู่สภาวะเดิมหลายครั้ง และจะต้องแก้ปัญหาตามสถานการณ์ไปนะครับ อาโตเบะได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดว่าอย่างนี้นี่เอง ในตอนที่เทสึกะแข่งกับยูกิมุระ เขาก็ไม่ได้ใช้สภาวะนี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันเลยถูกช่วงชิงประสาทสัมผัสไประหว่างแข่งสินะ โอนิได้บอกว่ามันเป็นไปได้ยากที่เราจะรู้สึกเพลิดเพลินกับเทนนิสทุกครั้ง เลยทำให้พวกเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้อย่างไงล่ะ แต่ว่าถ้าดูจากโดยรวมแล้ว ตอนนี้ความรู้สึกของคินทาโร่ได้มีการก้าวขึ้นไปอีกขั้น น่าจะมาจากการได้รับแร็กเก็ตใหม่จากเพื่อนๆของเขา รวมทั้งความปรารถนาที่ดีจากริวจิ นี่ก็คือแรงสนับสนุนทางบวกอย่างดีเลยล่ะ ไทเนกาจิมะได้บอกว่านี่ก็คือเสน่ห์ของริวจิสินะ โค้ชมิฟุเนะถึงกับพูดว่าโอมาการิในที่สุดก็สามารถปลุกพลังของเจ้าหนูคนนั้นได้แล้วสินะ แต่พวกเราจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าล่ะ กลายเป็นเกมที่ญี่ปุ่นสี่เท่า คิวพีได้บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เห็นแสงแห่งความภาคภูมิใจด้วยตาตัวเองแบบนี้น่ะ วอล์กได้พูดว่าใช่ ฉันก็เหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเป็นแสงที่มีความงดงามมาก เรามาดูซิว่าการแข่งขันต่อจากนี้จะเป็นไงต่อไป เทสกะได้พูดขึ้นมาว่าแสงสว่างของเขาแสดงถึงพลังงานมหาศาล เปรียบเสมือนกับภูเขาที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยสินะ ริวจิได้พูดถึงคินทาโร่ว่าคินทาโร่ได้คว้าโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้ดีมาก เมื่อเทียบกับซีด้า ทั้งการรับมือลูกสไนเปอร์เป็นอย่างดีด้วย ดีละ พวกเรามาลุยกันต่อเถอะ แต่ไม่ได้การแข่งขัน เราจะฝ่ายตีโต้ผัดกันไปมา กลายเป็นทีมสเปน ห้าต่อสี่ เกม ยูกิมุระได้พูดว่า ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของทีมสเปนแล้ว ความกดดันตกไปอยู่ฝ่ายทีมญี่ปุ่นของพวกเราแล้วล่ะซาดะก็ได้พูดออกมาเช่นกันว่า แย่ละสิ คู่ทีมสเปนก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน ก็คงมาจากประสบการณ์ของรุ่นพี่สินะ แต่ไม่ที่การแข่งขันฝั่งทีมญี่ปุ่นริวจิได้ตีลูกไปทางเจมา เจมาได้พูดว่า ฉันอ่านทางออกแล้ว ในแต่ละครั้งที่เขาใช้แร็กเก็ตสองอัน เขาจะตีลูกจากแร็กเก็ตทางซ้ายเป็นอันดับแรก แต่ริวจิได้สับขาหลอกได้ตี drop shot ด้วยแร็กเก็ตข้างขวาหย่อนเบาๆไปที่หน้าเน็ตกลายเป็น สิบห้าศูนย์ คินทาโร่ถึงกับสะใจ เยี่ยมไปเลยพี่ชาย สุดยอดมากๆ อีกสามลูกเท่านั้นริวจิได้บอกกับคินทาโร่ไปว่า ใช่ แต่พวกเราก็อย่าประมาทล่ะ แล้วริวจิได้เซิร์ฟลูกออกไป ซีด้าได้ตีลูกสวนกลับไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็น สิบห้า เท่า ซีด้านั้นได้ใช้แร็กเก็ตทั้งสองข้าง เหมือนกับริวจิ ริวจิถึงกับตกใจ และพูดว่านี่คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของซีด้าสินะ มองเห็นสไตล์การเล่นของฝ่ายตรงข้าม แล้วเลียนแบบสไตล์การเล่นอย่างสมบูรณ์ ซีด้าได้หันหน้ามาบอกกับเจมาว่า พี่สาว ในที่สุดผมก็ทำได้แล้ว จูนิโอถึงกับพูดว่า ซีด้าสามารถเล่นสไตล์แบบเดียวกับโอมาการิได้แล้วหรอเนี่ย เมนาเร่ได้พูดว่า นี่คือสิ่งที่ซีด้าดึงมาจากฝั่งตรงข้ามยังไงล่ะ โอนิได้พูดถึงริวจิว่าสำหรับพวกเราแล้วเด็กคนนั้นสำคัญมาก เป็นตัวแทนในอนาคตของทีมพวกเรา เราต้องรักษาโมเมนต์นี้ไว้ ซึ่งริวจิก็ได้ใส่จิตวิญญาณนี้ให้กับตัวเขาด้วย จากนั้นริวจิได้เซิร์ฟลูกออกไป คินทาโร่ได้พูดว่า เราหวังว่าจะช่วยพี่ชายโอมาการิให้มากสุดเท่าที่ทำได้ จากนั้นคินทาโร่ได้วิ่งขึ้นหน้าเน็ตทางพี่สาวคนนั้นจะต้องรับลูกเสิร์ฟแล้วก็ตีมาที่จุดนี้แน่ แต่เจมาได้ตีลูกสไลด์ผ่านคินทาโร่ไป คินทาโร่ถึงกับตกใจ ริวจิได้วิ่งไปรับลูก แล้วบอกกับคินทาโร่ว่า คินทาโร่เตรียมตัวรับการโจมตีครั้งต่อไปด้วย ครั้งนี้ฉันจะปกป้องนายเอง แล้วซีด้าได้เข้ามารับลูกในแบบที่ไม่ถนัดสักเท่าไหร่ ลูกนั้นได้เด้งเข้าทางมาที่คินทาโร่ คินทาโร่ได้บรรจงหวดสแมัชไปอย่างแรง กลายเป็น สามสิบ สิบห้า เบียวรินถึงกับพูดว่าจิตวิญญาณของการปฏิวัติได้ส่งต่อไปที่เจ้าหนูนั่นแล้วสินะ จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้ตีกันแบบไม่ยอมแพ้กันง่ายๆ ผลัดกันตีอยู่ในแต้มดิวส์ ในสถานการณ์ที่สูสีนั้น คินทาโร่ได้แสดงสีหน้าที่ยิ้มแย้มสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา ริวจิได้พูดว่าเราจะต้องหาโอกาสตอบโต้ให้ได้ แม้จะเป็นช่องว่างเล็กๆ เราก็ต้องหาโอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์ ทางผู้ชมสนามถึงกับว่ารู้สึกว่าตอนนี้ทีมญี่ปุ่นโดนกดดันอย่างหนักอยู่ฝ่ายเดียวแล้วล่ะ ริวจิได้เข้ามารับลูกตลอดเลย คินทาโร่ได้พูดว่าพี่ชายแขนไม่เป็นอัมพาตอย่างนั้นหรอ ริวจิได้ตอบว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอก เพราะฉันสามารถแก้ปัญหา sniper ได้บ้างแล้วล่ะ ด้วยการตีลูกสไลด์ก่อนที่ลูกนั้นจะหมุนแรงกว่านี้ คินทาโร่ถ้าแขนของฉันไม่สามารถตีลูกต่อไปได้นายช่วยสารงานต่อด้วยล่ะเจมาได้บอกว่าซีด้าเธอหลบไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วเจมาได้เล็งไปที่ริวจิได้พูดว่าขอโทษด้วยนะที่ฉันจะต้องตีลูกใส่นายนายคงมองเห็นการหมุนของลูกที่ฉันตีแล้วสินะแล้วเจมาได้ตีลูกไปที่ริวจิริวจิถึงกับอมยิ้มมากะแล้วว่าเธอจะต้องโจมตีมาที่ฉันแน่ริวจิได้โยนแร็กเก็ตไปให้กับคินทาโร่เจมาถึงกับตกใจหมอนั่นรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ริวจิได้บอกว่าแร็กเก็ตนี้ฉันได้ส่งต่อไปให้กับคนที่ฉันวางใจที่สุดไปแล้วอย่าคิดว่าหมอต้นฝั่งทีมนู้นเล่นสองแร็กเก็ตได้อย่างเดียวหมอต้นฝั่งทีมเราก็ทำได้เช่นกันใช่ไหมล่ะคินทาโร่แล้วคินทาโร่ได้จับแร็กเก็ตทั้งสองหมุนเป็นพายุรับไปซะ super high power คินทาโร่เจมาพูดว่าแย่ละสิเราไม่รู้จุดตกของลูกทางไหนทางไหนดีล่ะ ทางซ้ายอย่างนั้นเหรอแล้วภาพตัดมาที่เรื่องราวในอดีตนาดิโร่ได้เรียกซีด้าเข้าไปพบซีด้าถึงกับพูดว่านี่ผมจะต้องเล่นคู่กับพี่สาวอย่างนั้นเหรอนันดิโร่ได้ตอบกลับไปว่าใช่แล้วล่ะฉันดูการฝึกซ้อมของพวกนายแล้วฉันคิดว่าการเคลื่อนไหวของพวกเธอสองคนน่าจะเข้าขาได้เป็นอย่างดีและมีโอกาสเข้าถึงซินโคอีกด้วยเธอรู้หรือเปล่าในการแข่งขันแบบคู่แบบชิงชนะเลิศที่วิมเบิลดันเมื่อหลายปีก่อนคู่ที่ชนะสามารถเข้าซิงโคได้เป็นอย่างดีนี่คือเหตุผลที่ฉันอยากให้พวกเธอเล่นคู่ด้วยกันยังไงล่ะซีด้าได้พูดว่าซินโคอย่างนั้นหรอของแบบนั้นจะทำได้แบบนั้นจริงๆอย่างนั้นหรอแต่ไม่ได้การแข่งขันซีด้าได้วิ่งไปรับลูกอย่างสุดชีวิตจนมีออร่าแสงออกมาโออิชิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่านั่นมันซินโคนี่ซีด้าได้พุ่งไปรับลูกแล้วถึงกับล้มลงกองไปกับพื้นลูกได้เฉือนได้เบาๆข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามโรเมโอพูดว่าซีด้าและมาทั้งสองคนเข้าถึงซินโคได้แล้วไม่น่าเชื่อลูกนั้นได้พลิกเน็ตลงคอร์ตไปนายเจโร่ได้พูดว่าเท่านี้คงจบแล้วสินะกลายเป็น game and match won by ทีมสเปนสามต่อสองเซตเจมาเธอก็พูดว่าซีด้าในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จแล้วล่ะซีด้าได้ตอบกันว่าพี่สาวผมยังรู้สึกเจ็บอยู่เลยครับทางผู้บรรยายสนามได้บอกว่าสุดยอดไปเลยครับทีมสเปนพลิกเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมกลายเป็นว่าตอนนี้ไล่มาเป็นหนึ่งเท่าแล้วครับคินทาโร่ได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าแมตช์นี้สนุกมากเลยนะพี่ชายริวจิได้พูดว่าฉันก็มีความสุขมากเหมือนกันแต่ดูจากแววตาของนายแล้วคงไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะโอกาสหน้ายังมีอีกนะไม่ต้องเสียใจไปหรอกคินทาโร่ได้แบบนั้นเลยพูดออกมาว่านี่เราเป็นฝ่ายแพ้อย่างนั้นหรอไม่อยากจะลุกออกไปเลยเรามองไม่เห็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินต่อไป อยากจะนอนและลืมเหตุการณ์นี้ ถึงไงก็ตามเราต้องลุกขึ้นเพื่อเผชิญหน้ากับความจริง ความเสียใจที่เกิดขึ้น เราจะต้องมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองต่อไป ปฏิบัติตามคำสอนของคุณยาย คินทาโร่ได้พูดอีกว่าเราเสียใจที่เราอุตส่าห์พัฒนาได้ถึงขนาดนี้แล้ว ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อไปสู่จุดหมาย ยังไงก็ตาม ฝากนายต่อด้วยล่ะ แต่มาที่ทีมสเปน โรเมโอได้บอกกับซีด้าว่าหนังสือเล่มนี้ที่ฉันจะให้นายยืม นายไม่ต้องเอามาคืนแล้วล่ะ นายเอาเล่มนี้ไปเถอะนะ ซีด้าได้ตะโกนบอกคินทาโร่ว่า เฮ้ คินทาโร่โทยามะ ไว้ครั้งหน้าเรามาแข่งกันอีกนะ ก็เป็นอันจบในมังงะในตอนนี้ไป ครับก็จบไปแล้วสำหรับสรุปมังงะในตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งครับที่แอดลงคลิปช้าไปมากเลยครับพอดีแอดติดงานทั้งเดือนเลยนะครับ ก็เลยเพิ่งมาทำคลิปในช่วงนี้นะครับผมอ่ะสำหรับมังงะในตอนต่อไปครับก็ยังไม่ออกนะครับผมก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ ส่วนยังไงก็ตามครับคู่ต่อไปนะครับ ซึ่งแอดได้ดูมาแล้วนะครับ ข่าวลือจากญี่ปุ่นคือบอกว่าคู่ต่อไปคือเหมือนเดิมครับไม่มีการเลื่อนนะครับจะเป็นเรียวมะปะทะกับเรียวกะ อันนี้ก็ไม่จริงหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือมีคน inbox มาบอกแอดบางทีก็แอดก็ไปดูจากข้อมูลทางญี่ปุ่นมาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารออีกทีนะครับว่ามังงะออกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปคร่าวๆให้อีกทีนะครับผม ส่วนใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือจะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือคอมเมนต์ข้างๆคลิปได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็สอบถามได้เลยครับเดี๋ยวแอดจะตอบพยายามตอบให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับผมแล้วก็ยังมีทางเพจ Facebook นะครับชื่อว่า Med-Sci มังงะแอร์ช็อปนะครับผมก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าแอดก็จะลงคลิปเหมือนกันเลยครับแล้วก็จะลงเนื้อหาต่างๆครับเป็นการสรุปฉบับย่อของมังงะประมาณนี้นะครับผมก็จะลงคลิปเหมือนกันครับก็ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถรับชมได้เหมือนกันครับแล้วก็จะมีทาง TikTok นะครับชื่อว่า Med-Sci เก้าเก้า นะครับผมก็เข้าไปดูคลิปเหมือนกันครับทางช่องทาง TikTok ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับที่แอดได้ทำเกี่ยวกับสรุปมังงะในตอนที่ผ่านมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกบอกว่าสอบถามอย่างฟูจิกับเอจิเซนใครเก่งกว่ากันครับครับตามเนื้อเรื่องนะครับคือสองคนนี้เคยแข่งทั้งหมดสองครั้งครับคือในอนิเมะครั้งหนึ่งแล้วก็ในมังงะที่แอดได้แปลไปแล้วนะครับโอ้โหก่อนต้องพูดนานแล้วครับเมื่อประมาณปีก่อนครับที่เรียวมะนะครับปะทะกับฟูจินะครับส่วนครั้งแรกนะครับคือการแข่งขันท่ามกลางสายฝนนั่นเองอันนี้คือการแข่งขันยังไม่จบนะครับคือทั้งสองคนโดนห้ามแข่งขันไปก่อนนั่นเองก็ทำให้สองคนนี้ก็ยังไม่รู้ผลในครั้งแรกนะครับส่วนครั้งที่สองครับคืออาจารย์แกก็ทำให้รู้ผลชัดเจนแล้วก็คลายข้อสงสัยว่าเรียวมะนะครับสามารถเอาชนะฟูจิไปได้แต่ว่าโดนฟูจินะครับบุกทั้งเกมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เรียวมะเอาเวลา ไปเก็บแต้มจากฟูจิได้ตอนไหนครับคือถ้าเราอ่านมังงะย้อนกลับไปนะครับผมก็ลองไปดูได้ครับที่แอดได้สรุปไว้หรือว่าเราไม่อ่านมังงะย้อนกลับได้ครับคือประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วแอดก็ว่าสองคนนี้นะครับก็สูสีกันแหละแต่ว่าฟูจินะครับเป็นตัวละครที่ยอดนิยมกว่าเรียวไมซึ่งเป็นตัวเอกนะครับผมก็ทำให้อาจารย์แกต้องเขียนบทแบบว่าเออแพ้แพ้แบบแพ้แบบโอเคเรียวมะแบบฉิวเฉียดละกันแต่ผมว่าบุกทั้งเกมเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าให้เลือกนะครับก็ต้องเป็นเรียวมะแหละครับประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์บอกว่าแอดครับอยากให้แอดวิเคราะห์ตามความเห็นของแอดหน่อยครับทางเนกาจิมะเจอกับโอนิฟูจิเจอซานาดะคินทาโร่เจออาโตเบะแอดว่าใครจะชนะบ้างครับโอ้โหไออย่างแรกชัดเจนนะครับคือทาเนกาจิมะเจอกับโอนินี่ชัดเจนเลยครับคือว่าในตามเรื่องนะครับโอนิได้พูดถึงทาเนกาจิมะว่าโอนินะครับไม่เคยชนะทาเนกาจิมะมาตั้งแต่ครั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่แคมป์ ยู สิบเจ็ด เลยครับคือไม่เคยชนะเลยครับก็เป็นอันดับสองตลอดกาลของนี่เลยครับของฝั่งมอปลายนะครับผมส่วนฟูจิเจอซานาดะโอ้โหสองคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับโอ้โหอันนี้แอดเลือกยากมาครับอืมถ้าส่วนตัวนะครับแอดชอบฟูจิมากกว่าแต่ซานาดะก็มีความดุดันนะครับอันนี้ก็แอดก็เลือกไม่ถูกนะครับผมส่วนคินทาโร่เจออาโตเบะโหนี่ชัดเจนครับคือถ้าอาจารย์แกถ้าอาจารย์แกเขียนจริงๆก็เชียร์อาโตเบะไปแต่แอดคิดว่าคินทาโร่น่าจะเหนือกว่านะเพราะว่าเป็นตัวละครที่รองลำดับมาจากเรียวมะนะครับแอดคิดว่าน่าเป็นคินทาโร่ที่จะเอาชนะอาโตเบะไปได้นะครับผมนี่จะเป็นความคิดส่วนตัวของแอดนะครับถ้าใครคิดเห็นคิดต่างกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่าอิริเอะปะทะเทสึกะแอดคิดว่าใครครับถ้าไม่ตายคงโหดมากเลยนะครับทั้งสองคนอืมถ้าสองคนนี้เจอกันนะครับอิริเอะอยู่มปลายเทสึกะอยู่มต้นนะครับคือตามเนื้อเรื่องนะครับคือมปลายนะครับจะเหนือกว่ามต้นนะครับถ้าเทียบกับ genius ทั้งสิบแล้วอิริเอะก็จะอยู่ในหมายเลขสิบสองนั่นเองอยู่ในหมายเลขสิบสองจากอาโตเบะแล้วอาโตเบะคือใช้เวลานานมากครับก็ยังเอาชนะไม่ได้ครับคืออิริเอะพลาดเองครับคือโหขึ้นนำห้าต่อศูนย์เกมแต่ปิดเกมไม่ได้แค่นั้นเองคืออิริเอะจะซวยจริงๆครับเป็นตัวละครที่ซวยมากๆครับตามนี้เลยนะครับผมฉะนั้นคือว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วแอดคิดว่าตามเนื้อเรื่องมปลายจะเหนือกว่ามต้นนะครับตามความจริงจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วแอดก็เอียงๆไปที่เทสึกะแหละนะครับ
ดู
ตามนี้ครับผมถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาเลยนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ต้องบอกว่าเดี่ยวมือสองเลยครับอ๋อจะหมายถึงว่าสลับคู่มือหนึ่งมาแข่งก่อนหรือเปล่าส่วนตัวไม่อยากให้เรียวมะแข่งกับเรียวกะตอนนี้เลยเพราะเรียวกะเพิ่งจะสอนเรียวมะไม่นานมานี้เองหรือถ้าอยากให้เรียวมะชนะมันก็จะทำให้ทำให้อยู่ใช่ครับคืออย่างนี้คือตามเรื่องคืออยากให้เป็นอย่างนี้จริงๆครับคือเรียวมะน่าจะเป็นคู่สุดท้ายก็จบไปดีกว่าแอดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้จะจบแบบสวยงามเลยครับแต่ว่าแต่แอดได้ได้ข่าวโคมลอยมาจากคนที่ inbox มาหาแอดแล้วก็ดูทางคอมเมนต์ทางญี่ปุ่นละก็มีแนวโน้มว่าเอ้า คู่นี้จะเป็นคู่ต่อไปจากอันนี้เลยครับที่แอดได้ทำสรุปมังงะไปแต่จริงๆแท้ยังไงครับก็ลองดูจากมังงะเดือนนี้ออกมาครับดูแนวโน้มว่าเออมันเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือเป็นคนที่บอกว่าเออมันน่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนี้แล้วก็มีคน inbox มาบอกแอดด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมลุ้นๆครับประมาณกลางกลางเดือนนี้แหละเราก็จะทราบกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นทิศทางอย่างไงนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้นะครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ